เอาละครับ สวัสดีสวีดัตเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mirm นะครับ วันนี้มาพบกับผมนะนาย NutserX นะครับ ยังไงก็ฝากสวัสดีทุกคนอีกรอบด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับระบบมณฑลนะครับ ว่าระบบมณฑลเนี่ยมีความสามารถและเราจะต้องอัพไปในแนวทางไหนบ้างนะครับสำหรับมณฑลทักษะและมณฑลต่อสู้นะครับ มี 2 มณฑลนะ ก็เขาเรียกว่าระบบ rune แล้วกันนะครับ เป็น rune ของตัวละครแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่าเราควรจะอัพไปในแนวทางไหน และเราจะเล่นไปในแนวทางไหนสำหรับทักษะและการต่อสู้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับ ขอเคลียร์ monster ตรงนี้ก่อนเฮ้ย ไอ้ พวกแก ผมเล่นนักเวทนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนจากตรีศูนย์มาเป็นกระบี่แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะแรงมากขึ้น นะครับ ก็ตีเร็วตีมันต้องกระบี่เลยครับผม เบื่อ ในส่วนของไม้เท้าแล้วนะครับ หรือว่าตีศูนย์แล้วนะครับ มันเหมือนโพไซดอนยังไงไม่รู้อะมันไม่ค่อยตรงปกนะครับ ก็เลยแบบรู้สึกว่ามาเป็นกระบี่ดีกว่าเท่ดี ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยนะครับ ร้านชื่อว่า Stella Gold Plus นะครับ รับเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก ติดต่อไปที่ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเติมเกม Mirm นะครับ เรามีโปรโมชั่นให้ดังนี้เลยนะครับ ก็ใครอยากเติม Mirm ก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ใครที่เติมเกมแล้วนะครับ อย่าลืมบอกมาจากช่อง NutserX ด้วยนะครับ จะได้รับส่วนลดพิเศษมากมายเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนมาดูกันนะครับว่าระบบมณฑลเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยที่ผมจะมาคุยเรื่องระบบมณฑลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของค่าตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือค่าพลังเนาะนะครับ แต่ละอาชีพนะครับจะใช้ status ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เขียนว่าพลังทำลายนะครับ ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าตัวละครไหนนะครับ ใช้พลังอะไรบ้างให้เราคลิกมานะครับในแต่ละคำนะครับ อย่างเช่นแม่นยำนะครับ โอกาสแม่นยำในการโจมตีนะครับคำนวณ พร้อมกับการหลบหลีกของคู่ต่อสู้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อัพหลบหลีกเยอะๆนะครับ เราจะตีมิดนะครับ หรือถ้าเราอัพหลบหลีกเยอะ คนอื่นจะตีเรามิดนะครับ เราก็ต้องมาบวกลบกับค่าแม่นยำของเรานะครับ ในส่วนของค่าหลบหลีกของผมอยู่ที่ 160 นะครับ เบสประมาณ 200กำลังดีนะครับ200ประมาณกำลังดี ส่วนแม่นยำเนี่ยผมให้ประมาณสัก300ถึง350นะครับ แล้วก็ในส่วนของนักเวทนะครับ เราจะใช้ในส่วนของค่าพลังเวทเท่านั้นนะครับ ถ้าเราใส่ในส่วนของออฟพลังโจมตีเนี่ยหรือพลังทำลายอะเราไม่สามารถใช้ค่านี้ได้นะครับ ให้เรามาดูนะครับ เขาบอกว่าค่าพลังสำคัญที่กำหนด damage โจมตีของนักรบและเซียนเต๋าเท่านั้นนะครับ เซียนเต๋าและนักรบจะโจมตีโดยใช้ค่าพลังทำลายเท่านั้นนะครับ ส่วนพลังเวทไม่เกี่ยวกันนะครับ จะเป็นนักเวทเท่านั้นเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ของนะครับ ให้เราดูในส่วนของพลังเวทเป็นหลักด้วยนะครับ แล้วก็ให้ดูในส่วนของพลังเวทเป็นหลักเนาะ ถ้าเป็นพลังทำลายนะครับ เราจะไม่ใส่นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เล่นนักเวทนะครับ ก็บอกให้ประมาณนี้นะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องรู้ตรงนี้ก่อนอ่ะมาดูตรงมณฑลกันนะครับ มณฑลนะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ส่วนนะครับ ATK Defense แล้วก็ฟื้นฟูนะครับ HP ละกันนะครับ เป็น HP ละกันตรงนี้นะ อันนี้จะอยู่ในส่วนของมณฑลการต่อสู้นะครับ ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ จุดชีพจรหลัก 8/45 จุดชีพจรวงใน 0 วงนอก 0 นะครับ ให้มาดูกันวงในวงนอกคืออะไร หลักคือวงที่อยู่ข้างในนี้นะครับ ส่วนวงในคือวงกลาง วงนอกคือวงนี้นะครับ วงนี้คือวงนอกนะครับ เรียงกันทั้งหมด 3 อันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมจะอธิบายอันแรกก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับ ATK นะครับ สีแดง สีแดงเราจะอัพอะไรบ้างนะครับ โจมตีเวทต่ำสุดนะครับ อันนี้จะเป็นป้องกันต่ำสุด อันนี้จะเป็นป้องกันต่ำสุดนะครับ พวกหลบหลีก พวกค่าต้าน status ต่างๆนะครับ ค่าต้านคิอะไรต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับพลังเวทและการฟื้นฟูนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้ได้นะฮะ ก็จะเป็นพวก MP HP อะไรต่างๆนะครับ น้ำยาการ drop item ต่างๆนะครับ พวกได้เหรียญพวกอะไรเงี้ยนะครับ จะเป็นในส่วนของตรงนี้มากกว่าฟื้นฟูเนาะสำหรับสายโจมตีจะเป็นในส่วนสีแดงนะครับ แต่ละอาชีพจะไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะได้ในส่วนของพลังโจมตีทำลายต่ำสุดทำลายสูงสุด อารมณ์ประมาณนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่เล่นนักดาบก็ต้องอัพตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่ออะไร เพื่อจะให้รีด damage ออกมาได้เร็วที่สุดและแรงที่สุด เพราะว่านักดาบอย่างแรกเลยนะครับ นักดาบจะเป็นตัวละครที่โจมตีเบา เพราะฉะนั้นเมื่อเราโจมตีแรงแล้วนะครับ เราค่อยมาอัพในส่วนของมณฑลสีฟ้านั่นเองนะครับ บวกพลังป้องกันนะฮะสำหรับนักเวทของผมนะครับ ผมจะอัพในส่วนของพลังเวทตรงนี้เลยนะครับ ใครอยากเล่นก็เล่นตามได้นะครับ ผมอัพในส่วนของแม่นยำนะครับเลเวล3กับเลเวล3นะครับ เป็นบวก6แล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะเอาให้ตันทั้งสองข้างนะครับ และผมจะมาอัพในส่วนของการโจมตีทะลวงเกราะป้องกันนั่นเองนะครับ2ชิ้นนี้เดี๋ยวผมค่อยมาลงนะ ผมเอาแค่แม่นยำก่อนนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าบางครั้งก็ติด miss นะครับ หรือติดพลาด ใส่ตัวละครหรือว่าผู้เล่นต่างๆนะครับ ก็เลยก็ต้องมาอัพแม่นยำก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอยากจะเล่นในส่วนของการป้องกันก็อัพได้นะ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าเพื่อนๆอัพผิดไปแล้วนะครับ เพื่อนๆจะต้องรีนะครับ รีในส่วนของชีพจรเนี่ย อันนึงนะครับ400ทองเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะรีหมดเลยในกรณีที่อัพไปเยอะมากนะครับ ในส่วนของขวดนี้นะครับ ราคา 4,000 ทองเลยนะเพื่อนๆแพงมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะอัพมณฑลหรือจะอัพชีพจรอัพให้ดีนะครับ อัพให้ดีอย่าให้ผิดนะครับ เพราะว่ามันจะกลับไปแก้ไขค่อนข้างแพงนะครับมูลค่าแก้ไขแพงนะครับ ก็ลองคำนวณดูก่อนนะครับ ว่าเราอยากเล่นสายไหนอะไรยังไงนะครับผมมาสรุปให้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ดูพลังดู status ดูตัวละครเป็นหลักดูอาชีพเป็นหลักนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยอัพให้เต็มก่อนก็ได้ หรือว่าจะทยอยก็ได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกขึ้นอยู่กับ ความสามารถแล้วก็อาชีพของตัวละครเรานะครับ ว่าเราจะเล่นไปในแนวทางไหนฆ่าคนก่อนไหมหรือจะเอายังไงนะครับสำหรับผมแล้วผมแนะนำให้ทำการอัพชีพจรให้เหมาะสมกับการเก็บเลเวลก่อนนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นการช่วงเก็บเลเวลช่วงกอบโกยก่อนนะครับกอบโกยอะไรกอบโกยเวลกอบโกยทรัพยากรนะครับ ไม่ได้เอาไว้ขายนะครับ เอามาอัพตัวละครก่อนนะครับ นะแล้วก็ตรงนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปตรงนี้ได้เห็นไหม เราสามารถหมุนได้นะครับ หมุนก็แพงอยู่นะครับ หมุนในส่วนของมณฑลตรงนี้เห็นไหมนะครับ ถ้าเรามีนะครับ เราสามารถหมุนได้เห็นปะ เราสามารถหมุนได้นะครับ ก็แล้วแต่เรานะแต่ว่าต้องใช้นี่ด้วยนะ เข็มทิศในการหมุนนะครับ ไม่งั้นหมุนไม่ได้เนาะ นะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ มณฑลนะครับ มาดูในส่วนของมณฑลทักษะกันบ้างนะครับมณฑลทักษะนะฮะก็จะเป็นในส่วนของทักษะการดำเนินชีวิตนะครับ ทักษะการดำเนินชีวิตแล้วกันนะอธิบายสั้นๆง่ายๆนะก็คือการขุดนะครับ2เลยเล่นแร่แปรธาตุนะครับ3เลยนะครับ การสร้างนั่นเองเนาะการระบุการขอพรนะครับ ก็แบ่งการเป็น3หมวดนะครับ แนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆ ไปเล่นในส่วนของการขุดก่อนนะครับ เอา Dark Steel ก่อนนะครับ มาอัพตัวละครก่อน ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเอาสร้างเนี่ยเพื่อนๆไม่มีเวลามาทำตรงนี้แน่นอนนะครับขุดเนี่ยไม่ได้แน่นอนเพื่อนๆก็ต้องซื้อเอานะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาขุดก่อนนะครับ ก็เราสามารถที่จะเล่นไปต่อได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมจะรออัพอันนี้นะครับ เพิ่มเลเวลขุดบวกอีก1นะครับ เนี่ยผมต้องการตรงนี้แต่ผมไม่มีอันนี้นะครับผมต้องเก็บอีก100แล้วก็บวกอีก50นะครับประมาณ150ชิ้นนะครับ ก็ได้แล้วเนาะก็มาเพิ่มเลเวลขุดมาอีก1นะครับ ก็ ค่อนข้างดีนะครับ ให้เพื่อนๆอัพพวกในสายขุดก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้ Dark Steel ในการอัพตัวละครเพิ่ม CP ตัวละครของเราค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นทักษะตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับสำหรับมณฑลเนาะนะครับ ก็มาสรุปให้คร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับมณฑลนะครับ ก็ไม่มีอะไรยากแค่เข้าใจตัวละครแล้วก็เข้าใจหลัก status ของเรานะครับ ว่าเราต้องการอะไรบ้างนะครับ ในส่วนไหนอะไรยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็สรุปง่ายๆฟังเท่านี้นะครับ แล้วก็ของของผมก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการใส่แหวนเพิ่มแล้วนะครับเพิ่ง drop แหวนมานะฮะวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสำหรับเมเอ็มผิดพลาดประการใดผิดถูกยังไงฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ หรือมีเทคนิคดีๆก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีสวีดัตจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ